สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนธันวาคม 2565 นะครับในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะครับก็จะมีดาวที่กลับมาให้คุณค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะดาวพฤหัสนั้นตั้งแต่วันที่3ธันวาคมเป็นต้นไปก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกตินะครับดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดาวนั้นมีพลังสูงสุดนะครับส่งผลเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จสมหวังและมาในช่วงของวันที่8ธันวาคมดาวพระศุกร์จะโคจรออกจากเรือนลัคนาราศีพิจิกมาสถิตที่ลัคนาราศีธนูเสวยตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรซึ่งแปลว่าความสำเร็จความยิ่งใหญ่นะครับและในช่วงของวันที่16ธันวาคมดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับที่ลัคนาราศีธนูเช่นเดียวกันและในช่วงของวันที่20ธันวาคมดาวพระพุธก็จะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังที่เรือนลัคนาราศีธนูนะครับส่วนดาวพระอังคารนั้นในตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้นะครับยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานดีค่อนข้างหลายดวงนะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆต่างๆเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยมากขึ้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปนะครับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชนะครับโดยเฉพาะปู่พุทธชงนาคราชนะครับเป็นเศียรปู่พุทธชงนาคราชท่านเป็นหนึ่งใน9นาคาธิบดีนะครับที่มีบารมีธรรมค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะเลยนะครับท่านเป็นนาคาธิบดีที่มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะการศึกษาเกี่ยวกับพระเวทนะครับเวทมนต์คาถานะครับนาคาธิบดีหลายพระองค์ก็ไปศึกษาเล่าเรียนนะครับกับองค์ปู่พุทธชงนาคราชนะครับใครที่อยากจะเสริมเกี่ยวกับความรู้สติปัญญาไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรมนะครับเรื่องการประกอบสัมมาอาชีพเรื่องของการทำงานทำมาหากินนะครับพญานาคราชเนี่ยขึ้นชื่อเกี่ยวกับความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จสมหวังแม้แต่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับสมัยหนุ่มๆปู่พุทธชงท่านก็เป็นนาคาธิบดีที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เหมือนกันนะครับใครที่อยากจะได้วัตถุมงคลเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชไปบูชาเสริมความร่ำรวยเสริมความสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับหน้าที่การงานเสริมสติปัญญารวมไปถึงเกี่ยวกับวาสนาความรักเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับบูชาปู่พุทธชงนาคราชนะครับหรือแม้แต่กระทั่งจี้นาคราชนะครับสีเงินย่านพเกตนะครับสีทองปู่วิรูปักษ์นะครับส่วนสีดำเนี่ยเป็นตระกูลกันหาโคตมะเป็นพญานาคนักรบพญานาคเฝ้าสมบัติเนาะเสริมความร่ำรวยเสริมความมั่งคั่งให้แก่ตนเองเอาเป็นว่าใครสนใจบูชายังไงหรืออยากจะสอบถามก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวในตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้ดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพกดุมภะนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับดาวประจำตัวอยู่เรือนการเงินเสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคทำให้ดวงวาสนาการเงินการงานชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยค่อนข้างรุ่งพุ่งแรงนะครับมีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวังเขาเรียกว่าตัวไปอยู่บ่อเงินบ่อทองนะครับมีหรือจะไม่ร่ำรวยนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับมีเกณฑ์จะมีโชคมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับบวกกับดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพกัมมะเป็นเจ้าเรือนภพการงานในตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้ก็สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเกษตราธิบดีซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีพลังสูงสุดส่งผลเกี่ยวกับความมั่นคงความสำเร็จความสมหวังนะครับทำให้ในเรื่องของการงานจะมีเกณฑ์ก้าวหน้ามีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองและใครที่ต้องการจะสมัครงานหรือว่าหางานใหม่นะครับช่วงเกณฑ์จังหวะนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่คุณจะได้งานใหม่นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องงานมีโอกาสจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามานะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นช่วงที่จะมีความมั่นคงมีความก้าวหน้าสำเร็จสมหวังทิ้งท้ายปีนะครับโดยเฉพาะปีหน้าก็จะมีความสำเร็จมากขึ้นในช่วงมีนาคมนะครับปี 2566 เนี่ยดาวพระเสาร์จะโคจรไปอยู่ที่เรือนภพลาภะนะครับไปอยู่เรือนโชคลาภก็จะทำให้เรื่องของโชคลาภวาสนาความสำเร็จด้านการเงินชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะครับไม่มีดาวอะไรที่เป็นศัตรูกับดาวพระเสาร์นะครับแล้วก็ไม่มีดาวอะไรที่เป็นอริมรณะวินาศเนี่ยมาอยู่เรือนภพการงานเลยย่อมทำให้ดวงชะตาวาสนาการงานชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะสำเร็จสมหวังเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังหรือว่าปัญหาอุปสรรคที่อาจจะประสบพบเจอเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องบางเรื่องเข้ามารบกวนใจชาวลัคนาราศีเมษอยู่บ้างนะครับเรามาดูกันที่เรือนภพมรณะกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกต้นเดือนตั้งแต่วันที่1นะครับไปจนถึงวันที่8ธันวาคมก่อนนะครับดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับได้สถิตอยู่ที่เรือนมรณะปัตตนิในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็หมายถึงคนรักคู่ครองนะครับหรือว่าคู่กรณีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหากใครทำงานร่วมโปรเจกต์กับคนอื่นนะครับการทำงานแบบมีหุ้นส่วนต้องระวังมีเรื่องมีปัญหาแตกหักกันได้นะครับรวมไปถึงดาวพระอาทิตย์ก็มาอยู่ด้วยนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงบุตรบริวารลูกน้องต้องระวังการมีปัญหาร่วมกับหุ้นส่วนการทำงานไม่พอบุตรบริวารลูกน้องช่วงนี้ก็จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับโดยเฉพาะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเนี่ยมันเล็งกันนะครับ1-3 มันเป็นคู่วิวาทคู่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับต้องระวังมีปัญหากับบุตรบริวารลูกน้องหรือว่าบุตรบริวารลูกน้องอาจจะลาออกบ่อยนะครับเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบการทำงานในช่วงนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่มีลูกน้องก็ระวังบุตรของคุณบริวารของคุณนะครับจะเจ็บป่วยมีปัญหาด้านสุขภาพเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาล เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะต้องระวังนะครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมของคนภายนอกนะครับแต่ว่าเรื่องงานของคุณจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องน่ากังวลนะครับและต่อมาในช่วงของวันที่16ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพสุภาแล้วนะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะครับหรือว่าการทำงานแบบมีหุ้นส่วนก็จะกลับมาดีขึ้นมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังมากขึ้นนะครับวันที่1ถึงวันที่16ธันวาคมระมัดระวังเรื่องของบุตรบริวารปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากชาวลัคนาราศีเมษนะครับที่เรือนลัคนาของตัวคุณเนี่ยมีดาวมฤตยูโคจรมาตั้งแต่1ธันวาคมและจะอยู่ไปจนถึงวันที่8มีนาคมตรงนี้จริงๆแล้วผมได้ทำ EP พิเศษเกี่ยวกับดาวมฤตยูโคจรโยกย้ายนะครับให้กับชาวลัคนาราศีเมษไปแล้วสามารถไปดูย้อนหลังตรงนั้นได้เกี่ยวกับคำพยากรณ์นะครับตรงนี้ผมจะพูดถึงให้คร่าวๆมฤตยูพอมาอยู่ที่เรือนลัคนาของตัวคุณเนี่ยเขาเป็นดาวเพศภัยนะครับดาวแห่งการทำลายล้างดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวแห่งการปฏิวัติชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บนะครับเกี่ยวกับโควิดลมเพลมพัดนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่มากับลมฟ้าอากาศเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังอยู่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเป็นอันขาดนะครับและก็ในเรื่องงานถึงแม้ว่าจะเป็นโอกาสวาสนาดีแต่อย่าเพิ่งไปริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับยังไม่แนะนำประคับประคองสิ่งที่มีอยู่ไปก่อนนะครับหลังจากเดือนมีนาไปแล้วอยากจะขยับขยายทำอะไรค่อยทำค่อยว่ากันในช่วงนั้นละกันอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีเมษเกี่ยวกับดวงการงานไว้เพียงเท่านี้นะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีเมษนะครับหากมีโอกาสนะอยากให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายที่ดินนะครับซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้หรือว่าจะไปร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์นะครับเกี่ยวกับถาวรวัตถุให้กับพุทธศาสนานะครับตรงนี้จะเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงให้กับตนเองในเรื่องของการงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรไปทำบุญตามนี้ทำบุญในวันเสาร์ได้ยิ่งดีหากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับควรลงท้ายด้วยเลข10เพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระเสาร์เจ้าเรือนภพการงานนั่นเองส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยนะครับควรหาโอกาสนะครับไปบูชาเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชหาวัตถุมงคลเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชบูชาพบติดตัวจะดีนะครับและใครสนใจอยากจะบูชากับช่องหัวใจนาคาของเราก็ได้นะครับมีเป็นจี้พญานาคราชนะครับสีเงินย่านพเกศสีทองปู่วิรูปักเสริมเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับหรือว่าจะเป็นสีดำใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอุปสรรคการทำงานนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยสีดำเป็นตระกูลนักรบนะครับเป็นพญานาคเฝ้าสมบัตินะครับหรือใครที่มีเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคมีศัตรูเกิดขึ้นในที่ทำงานมักถูกเอาเปรียบนะครับถูกกลั่นแกล้งเนี่ยแนะนำบูชาเป็นเขี้ยวพญานาคราชสามารถขจัดปัญหาอุปสรรคนะครับเรื่องของ อุปสรรคเกี่ยวกับศัตรูในที่ทำงานได้ด้วยนะครับยังไงก็ลองสอบถามแอดมินเราเข้ามาแล้วกันนะครับ ดวงการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับอย่างที่บอกเลยว่าในตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้ดาวประจำตัวของคุณมาอยู่ที่เรือนการเงินได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคเป็นช่วงวาสนาดวงการเงินชาวลัคนาราศีเมษจะรุ่งพุ่งแรงนะครับมีเกณฑ์จะมีโชคการเงินหล่นทับตัวนะครับและดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะมาทับตัวอีกนะครับดาวโชคลาภมาทับตัวดาวประจำตัวไปอยู่เรือนการเงินนะครับมีหรือเดือนนี้วาสนาการเงินจะไม่ดีดีแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือว่าดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะไปตกมรณะเล็งไปที่ดาวพระอังคารเป็นคู่ศัตรูกันนะครับต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับบุตรหลานให้ดีๆนะครับมีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือว่าใครที่เป็นหัวหน้าเจ้านายคนเนี่ยก็ระวังเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์เกี่ยวกับการเงินกับบริวารลูกน้องของคุณดีๆนะครับช่วงนี้จะมีปัญหากันเพราะเรื่องของเงินเงินทองทองได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับดาวพระราหูเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูที่เรือนลัคนานะครับช่วงนี้คุณจะใช้เงินเก่งนะครับควรบริหารวางแผนเรื่องการเงินดีๆนะครับอาจจะทำให้เงินรั่วเงินไหลได้ง่ายเงินเข้ามาเยอะก็พยายามเก็บเงินหน่อยนะครับยังไงจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยดวงชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีเมษเจริญรุ่งเรืองนะครับทำดีๆปลดหนี้ปลดสินได้ด้วยช่วงนี้นะเป็นเกณฑ์ดีโอกาสดีมาถึงแล้วยังไงก็สู้เต็มที่ทำเต็มที่ร่ำรวยแน่นอนครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีเมษนะหากมีโอกาสนะครับอยากให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายน้ำดื่มสะอาดนะครับเนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนกดุมภะนะครับในช่วงของต้นเดือนตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่8ธันวาคมไปอยู่มรณะนะครับจะมีเหตุทำให้คุณนั้นสูญเสียเงินช่วงนี้ด้วยนะครับแถมดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับเล็งกับดาวพระอังคารที่เรือนการเงินเป็นคู่ศัตรูกันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินยาวไปจนถึงวันที่16ธันวาคมเลยนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายน้ำดื่มสะอาดสัก21ขวดนะครับทำบุญในวันศุกร์ได้จะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนวัตถุมงคลเสริมดวงด้านการเงินชาวลัคนาราศีเมษแนะนำบูชาเป็นพระพิฆเนศนะครับหาพระพิฆเนศมาบูชาเสริมเกี่ยวกับความร่ำรวยด้านการเงินโชคลาภวาสนาการเงินจะดีแก่ดวงชะตาและชาวลัคนาราศีเมษยังสามารถบูชาพระราหูได้ด้วยนะครับพระราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะมาทับตัวได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคที่เรือนลัคนาของตัวคุณนะครับแนะนำบูชานะครับเป็นพระพิฆเนศหรือไม่ก็เป็นพระราหูจะดีแก่ดวงชะตาในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะครับ ดวงสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงของต้นเดือนเริ่มจากวันที่1ไปจนถึงวันที่8ธันวาคมก่อนดาวพระศุกร์ไปตกมรณะนะครับต้องระวังเกี่ยวกับระบบธาตุน้ำภายในร่างกายให้ดีๆนะครับระบบต่อมนิ่มภายในร่างกายนะครับระบบปัสสาวะนะครับช่องท้องท้องน้อยของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับระบบประจำเดือนของคุณผู้หญิงด้วยช่วงนี้นะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้านนี้ได้ง่ายนะครับและดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะนะครับตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่16ธันวาคมนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบสายตานะครับระวังเกี่ยวกับการใช้สายตาเยอะนะครับอย่าเล่นโทรศัพท์ดึกนะครับเกี่ยวกับเรื่องแสงเข้าตาต้องระวังให้ดีๆนะครับนอกจากนี้เรื่องของอุปกรณ์ฟืนไฟภายในบ้านนะครับอาจจะชำรุดเสียหายหลอดไฟขาดหลอดไฟเสีย นะครับหรือการขับรถเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ๆเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังอุบัติเหตุนะครับวันที่1ถึงวันที่16มีโอกาสจะเลือดตกยางออกได้ง่ายนะครับรถยนต์ก็ต้องเช็คเกี่ยวกับระบบไฟให้ดีๆนะครับโทรศัพท์มือถืออาจจะหน้าจอแตกนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าอาจจะชำรุดเสียหายในช่วงนี้ได้อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับนอกจากคุณจะมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะแล้วดาวพระศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิอีกด้วยในช่วงของตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่8ธันวาคมดาวพระศุกร์ยังโคจรอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับช่วงนี้สำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยต้องระวังจริงๆเรื่องความรักเนี่ยต้องระวังไปจนถึงเดือนมีนาคมปี 2566 เลยนะครับเนื่องจากมีดาวมฤตยูเป็นดาวเพศภัยเนี่ยเล็งมาที่เรือนปัตตนินะครับต้องระมัดระวังการมีปัญหากับแฟนคนรักคู่ครองนะครับระวังเรื่องของอารมณ์คุณด้วยช่วงนี้คุณจะโมโหหงุดหงิดง่ายนะครับพยายามใจเย็นๆนะครับใช้เหตุผลสติคุยกันจะดีกว่านะครับส่วนสำหรับคนโสดเลยเนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับดาวมาอยู่มรณะเนี่ยนะครับมันก็เหมือนจะร้ายแต่ว่ามันมีดาวพระอาทิตย์มาอยู่ด้วยเป็นคู่สมพลกันนะครับก็มีโอกาสนะครับสำหรับใครที่โสดเลยแบบโสดสนิทนะครับมีโอกาสได้เดินทางไกลไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนใครที่ไปต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสได้แฟนเป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับถ้าเกิดว่านะครับคนที่เข้ามาช่วงนี้ถ้าไม่ใช่พ่อม่ายแม่ม่ายก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติไปเลยนะครับพอหลังจากผ่านพ้นวันที่8ธันวาคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพสุภาแล้วนะครับช่วงเกณฑ์จังหวะนี้แหละดวงวาสนาความรักจะกลับมาดีนะครับใครที่สถานะไม่ชัดเจนหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความรักเนี่ยจากนี้ไปก็จะเริ่มดีขึ้นคนที่สถานะนะครับไม่ชัดเจนหรือว่ามีการพูดคุยกันมานานเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่8ธันวาคมเป็นต้นไปมีโอกาสตกลงปรงใจคบหาดูใจกันเป็นแฟนแบบจริงจังละนะครับรวมไปถึงนะครับมีโอกาสถูกขอแต่งงานโดนสารภาพรักเนื่องจากภพสุภาเป็นภพแห่งความสำเร็จและมันทำมุมตีโกนถึงลัคนาดาวพระศุกร์ไปอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำกันอีกนะครับยังไงช่วงนี้วาสนาดีนะครับและในช่วงของวันที่16ธันวาคมดาวพระอาทิตย์จะมาอยู่ร่วมอีก1ดวงนะครับ146เป็นกลุ่มดาวพิเศษชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีเสน่ห์ค่อนข้างมากเลยช่วงนี้นะครับคนโสดยังไงเดือนนี้นะครับถ้าไม่เล่นตัวเกินไปเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ได้แฟนนะครับมีโอกาสสละโสดได้เลยช่วงนี้ค่อนข้างดีนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดคุณไม่ถูกขอแต่งงานก็อาจจะมีการวางแผนเรื่องของการแต่งงานในอนาคตได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์จังหวะวาสนาดีเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองเนาะการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีเมษนะครับหากมีโอกาสนะครับให้ไปทำบุญโดยการไปบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นนะครับให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชรานะครับสถานที่ที่ขาดแคลนความรักโดยเฉพาะเด็กกำพร้านะครับขาดแคลนความรักเราก็ไปมอบความรักส่งต่อความสุขเป็นอุปกรณ์นะครับเครื่องใช้นะครับเครื่องเขียนเครื่องเรียนนะครับให้กับบ้านเด็กกำพร้าหรือว่าบ้านพักคนชราเป็นหนังสือธรรมะนะครับหนังสืออะไรต่างๆที่มีประโยชน์เราก็ไปบริจาคได้เหมือนกันอันนี้จะเสริมเกี่ยวกับสติปัญญาแล้วก็เสริมเกี่ยวกับความรักให้คุณได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงเนี่ยผมแนะนำชาวลัคนาราศีเมษนะครับบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับตรงนี้ปลุกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วเรียบร้อยนะครับทำพิธีถูกต้องตามตำรับตำราโบราณทุกขั้นตอนโดยเฉพาะพิธีจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับเป็นพิธีที่มีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับยังไงใครที่สนใจนะครับวัตถุมงคลเสริมด้านความรักเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นะและสำหรับใครที่มีกรรมเกี่ยวกับความรักนะครับในพื้นดวงเกิดดาวความรักอาจจะไปตกอริมรณะวินาศนะครับทำให้ความรักนั้นเสียหายไม่ค่อยสำเร็จไม่ค่อยสมหวังมีความรักก็โดนเขาหลอกอยู่เป็นประจำอันนี้ผมแนะนำบูชาเป็นนาคเกี้ยวนะครับนาคเกี้ยวเป็นพิธีแต่งงานสัญญาสาบานของเรานาคานาคีนะครับที่วังบาดาลเป็นพิธีถือสัจจะผัวเดียวเมียเดียวของคู่รักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันนะครับบูชานาคเกี้ยวความรักคุณจะดีขึ้นสำเร็จขึ้นสมหวังมากขึ้นนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราได้ดีเสมอมาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ